งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวย หรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานแก่ครูอาวุโส 9 ตุลาคม พุทธศักราช 2516
ให้ศิษย์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาที ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสม
โรงเรียนบ้านหนองผือ กับการเกษียณอายุราชการของท่านผู้อำนวยการวีรศักดิ์ กันดุล ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ วุฒิการศึกษา การศึกษาศาสตรบัณฑิต มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒมหาสารคาม สาขาวิชาพละศึกษา ประกาศนียบัตรบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ครุศาสตรมหาบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม บนเส้นทางสายราชการกว่า 38 ปี 1 เดือน
จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี
โรงเรียนบ้านเตาบา กับการเกษียณอายุราชการของคุณครูเลื่อนแก้วดี ครูชำนาญการพิเศษ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วุฒิการศึกษา ศึกษาศาสตรบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช บนเส้นทางสายราชการกว่า 38 ปี
ด้วยสัจจะ ที่ฉันปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ยึดมั่นหัวใจ ในหลักเที่ยงธรรม รับใช้ประชาชน ทุกคนเท่าเทียม
โรงเรียนบ้านหนองแก กับการเกษียณอายุราชการของคุณครูคำตัน สุดโต ครูชำนาญการพิเศษ วุฒิการศึกษา ครุศาสตรบัณฑิต วิชาเอกเกษตรกรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม บนเส้นทางสายราชการกว่า 38 ปี
และได้ทำภาระหน้าที่สำคัญ รับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย
จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย
สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้
โรงเรียนบ้านมะโบ กับการเกษียณอายุราชการของคุณครูทัศนี กัมมะชัยคำ ครูชำนาญการพิเศษ วุฒิการศึกษา ศึกษาศาสตรบัณฑิตสาขาการประถมศึกษา มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช บนเส้นทางสายราชการกว่า 41 ปี
ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ทดแทนคุณให้พ่อหลวงและแผ่นดิน
ทุกคำ บ่นว่าคือความปรารถนา
โรงเรียนบ้านหัวหมู กับการเกษียณอายุราชการของคุณครูบังอร พะยังเค ครูชำนาญการพิเศษ วุฒิการศึกษา ครุศาสตรบัณฑิต วิทยาลัยครูนครราชสีมา บนเส้นทางสายราชการกว่า 39 ปี 4 เดือน 8 วัน
ทุ่มเทเพื่อศิษย์จากจิตวิญญาณของครู แสงเทียนเพื่อการเรียนรู้ ยังสู้ยังส่องเรื่อยมา ให้ศิษย์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาที ความภูมิใจมิได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มี พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ
โรงเรียนบ้านหัวหมู กับการเกษียณอายุราชการของคุณครูเพ็ญศรี สำโรงแสง ครูชำนาญการพิเศษ วุฒิการศึกษา ครุศาสตรบัณฑิต มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม บนเส้นทางสายราชการกว่า 39 ปี 4 เดือน 8 วัน
เพื่อเป็นแรงใจให้ครู ความภูมิใจไม่ได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มี พ่อพิมพ์แม่
โรงเรียนบ้านมะโบ กับการเกษียณอายุราชการของคุณครูสวัสดิ์ ทับศรีรักษ์ ครูชำนาญการพิเศษ วุฒิการศึกษา ครุศาสตรบัณฑิต วิชาเอกการประถมศึกษา วิทยาลัยครูสกลนคร บนเส้นทางสายราชการกว่า 40 ปี 4 เดือน 29 วัน
ชีวิตที่สดใส สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่ เพื่อเป็นแรงใจให้ครู ความภูมิใจไม่ได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มี พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ ทุกคนคือศิษย์